Last player standing. Spike down B. One enemy remaining.
One more, one more.
Seconds left.
Nice.
The hunt begins. Spike down B. One enemy remaining.
อุ๊ยโอ้โหลืมมองมัวแต่มองขา มันมีตัวอยู่ข้างนอกด้วย
ไอ้กล้วยทอดไอ้ตัวนี้เจ็บค่ะ30หมายถึงเจ็บแค่30ว้า
Spike planted. One enemy remaining. One enemy remaining. One enemy remaining.
ไหวไหมอาร์ค
หนึ่งสองเอาแย่เอาโดนติด ทีมไปเลย
ทิ้งอุ้ยมันมาขวา สวยครับ มันจะพีก
ไปปรุงรสมาม่าก่อน
สวยครับ เฮ้ยหลังมา
Player standing. One enemy remaining.
สวยครับ
ว่ะยิ้มดู
เอ๋มง
เดวิดเดวิด ไปช่วย เฮ้ย under under กัน under นะ under นะ ไป ไปดู สวยเอามันเล่นต่อ ไปไปเด็กเตะเตะ เฮ้ย10กระจาย
เราต้องนอนคอยกัน